สบายดีพี่น้อง สบายดี หาก็ขึ้นมาหากันมาแต่หาเห็ดก็สิมาต่อด้วยคลิปล้างเห็ดพี่น้อง ขูดตีนเห็ด อือหือ เทแฮง มีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้อง มื้อนี้เห็ดดอกใหญ่พี่น้อง เมื่อวานนี้ดอกน้อยๆดำๆ นี่กะพอนั่นอยู่ ลงมาลงมาลงมาล้างเห็ดนี่ไว้ อันนี้ของ
ห้วยห้วย
แม่กับหลิงหลิง หน่อยหนึ่ง ลงมา มีแต่ดอกงามๆพี่น้อง มันกำลังออกกำลังจูม เก็บผัดว่าฮ้องพี่น้องมาเก็บนำ ผัดว่า อันพี่น้องทางบ้านผัดมาชวดชวดอ่ะ นั่งลงนั่งลงมาสบายดีป้าลุงมา สบายดีป้าลุงมา นี่มาสบายดีป้าลุงนี่ นี่นี่ นั่งนี่มา นี่พี่น้อง พอดีแกง โอ้ย ยับเข้ามาพี่ มานั่งพี่ ไว้ ไว้ป้าลุงจั่งสิเห็น พี่น้องมาล้างเห็ดนำกันเด้อ ขูดตีนเห็ดพี่น้อง ใส่บ่วงขูด มันจั่งเกลี้ยง มันจั่งตีนมันจั่งบ่เหี่ยนเนาะพี่น้อง ว่าสิลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งแล้วล่ะ แต่ว่า มันเมื่อคืนนี่ก็ไฟดับเมิดคืนนะพี่น้อง ไฟก็ยังบ่มาแน่ สัญญาณเลยบ่ค่อยมี ก็เลยมาต่อด้วยคลิปล้างเห็ด ขูดเห็ด อีร้อยก็ขูดอยู่นอกก็ได้ลูก
ขูดบ่ แม่ขูด
มีแต่ดอกงามๆ
แม่ขูดนอกเดี๋ยววะ
โดย อย่าเอามีด เอาบ่วงนั่น เอาบ่วงไป เอามีดมันก็ไปเมิดแล้วตีนมันน่ะลูก ไป เอาบ่วงไป นะ มันแหลมเมิดแล้วนะ เอาบ่วงไป เอามามีดนี่ นี่เอาบ่วงนี่เอา เปลี่ยนกัน
มีปากแกมา
กำลังออก ตัวนี้กำลังจูม พ่นขี้ดินน้อยหนึ่งพี่น้อง พอเห็นส่ำนี้
งาม เฮ็ดบ่เป็น
ลิงอะไรเฮ็ดบ่เป็น ลิงเฮ็ดบ่เป็นบ่
เฮ็ดบ่เป็น
บ่เฮ็ดก็บ่เป็นก็อย่าเฮ็ด อย่าขูด เอามา
มานี่
บ่ ยับออก
มาบอง
อย่ามาออกลูก ขากล้องก็บ่ได้เอามาพี่น้องมื้อนี้
เขากล้องบอกมา
โดยมันยากถือ คันสิปะไว้อยู่นาก็ย้านเขาเจ้าลัก ฮ้องป้าลุงว่าป้าลุงเอ้ยมาขูดเห็ดนำหลิงๆเด้อป้าลุง
เฮ็ด
เห็ดเออป้าลุงเห็นอยู่บ่เอาเข้าอีกเอาเข้าอีกยับเข้าอีกเออ ออกมาบัดนี้ ขูดเห็ดนำหลิงๆเด้อป้าลุง ไปตอนเก็บน่ะม่วนม่วนพี่น้อง ฮ้องกากๆพอเขาย่างมาเขาเว้ามาใกล้สิฮอดแล้วฟ้าวเก็บบัดนี้บ่ได้ถ่ายฮอดพี่น้องเบิ่ง
แม่ลิงเก็บนะ ไอลิงเก็บ
เพื่อสิเห็นเนาะพี่น้องย่างจน เมื่อย อ้อมนา เลาะห้องนั่นห้องนี่ บัดสิเห็นผัดว่า
โอ้ยไปบ่เป็น
เฒ่าแม่มาเห็นใกล้ๆเถียงนี่พี่น้องใกล้ๆนี่ ในแคมหัวเจ้าของนี่ อย่าติงลูกอย่าติงอย่าอิงอย่าอิงนี่มันสิตกนี่อย่าอิง
เฮ็ดหนังนี่บ่ เฮ็ดหนัง
เฮ็ดหยัง
ตั้งใหญ่
ดอกใหญ่เนาะพี่น้องมื้อนี้ พอดีขูดม่วน
แม่เฮ็ดฮะเฮ็ด
โดย ป้าลุงเฮ็ดเฮ็ดว่าสิป้าลุงเอ้ยมากินแกงเห็ดนำหลิงๆเด้
แนวหน้าลิงกันเฮ็ดลิงเอ้
อ เด้อแกงเห็ดนำหลิงๆเด้อ แกงเห็ดก็กินคุมื้อก็เริ่มบ่อยากแล้วพี่น้อง หากไปหา อัน
ข้ามเลย
ใส่อันตู้ไว้อัน แกงกินบัดเกี่ยวข้าวเนาะ
โอ้ ย
อย่าติ่งติล่ะนี่นะ เจ้ากะ
อ่ะก้างบ่
อันนี้หอยเดือพี่น้อง หอยเดือมาปล่อยเอามาเลี้ยง เขาเจ้าว่าเลี้ยงใส่ห้ำ เลี้ยงใส่ห้ำใส่ ใบไม้ใบหญ้า
นั่งนี่
เพราะว่ามันอึด
มานา
เพราะว่ามันอึดยามนั้นน่ะก็ไปหาก้นเนาะ
มานา มานาวะแม่
โดย
นั่งนี่
หอยเดือ
หัวเดียป่วย
หอยเดือหอยขม
หอยขม
โดย
นั่งนี่ บ่
หอยขม อันนี้มันบานแล้วพี่น้อง เฒ่าแล้ว คันแม่นเก็บแต่มื้อวานนี่พอดี เห็ดหั้งก็ออกเมื่อคืนนี่พี่น้อง เห็ดปวกกำลังเริ่มออก หั้งก็ออกได้ 2-3 มื้อ
เฮ้ย
ไม่เดือ ล้างได้ไหม
ฮะ
ขุดเห็ด มื้ออื่นรอลุ้นอีกเด้อพี่น้อง ว่าแม่น้องหลิงสิได้เห็ดบ่ สิหมานเห็ดบ่ สิหมานเห็ดหมู่ใหญ่บ่ โอ้ มันก็ตายแล้ววะ ไปทุบถิ่มแนวใดนี่น่ะ เอ้า ลูกเขามื้อนี้ เออ เอ้า เอาไว้เลี้ยง อย่าเดืองมันติล่ะ อ่างปลาลุงดู ปลาลุงเบิ่งนำแน่ ยกขึ้น ปลาลุงบ่เห็น ยกขึ้น ปลาลุงบ่เห็น ยกขึ้น เอายับออกมานี่ ยับออกมานี่ นี่ นี่ ส่ำนี้ปลาลุงก็เห็นแหละ นี่เด้ หลิงหลิงล้างเห็ดพี่น้อง
นี่เห็นแล้ว เห็นแล้ว
ออกมา มันบัง
เห็นแล้ว
โดย ปลาลุงมาล้างเห็ดนำหลิงหลิงเด้อ แกงเห็ดปวกนำหลิงหลิงเด้อปลาลุง
ห่วย
กำลังจุ่ม แกงดอกจุ่มๆ พอดีหวานเนาะพี่น้อง ดอกจุ่มใหญ่ๆ เอายับออกมา ปลาลุงเห็นบ่สิ
เห็นบ่
เห็นบ่ปลาลุง เจ้ามานั่งทางพี้ก่อนลูก มานั่งนี่ มานั่งตั้งนี่ มาไว้นี่ ลอย มานั่งตั้งนี่ ลูกหละ นั่งตั้งนี่
มาวาง มาตั้ง
อ่ะ ลุกขึ้น ลุกขึ้น ขูดแล้วล่ะพี่น้อง หลิงหลิงล้างดูลูก ฮ้องปลาลุง ปลาลุงเอ้ย มาล้างเห็ดนำหลิงหลิงเด้อ
มา มา
ลุงลุงเอ้ย ปลาลุงเอ้ย มาหาล้างลิงนำ เห็ดนำหลิงหลิงเด้อ มีแต่ดอกงามๆ พี่น้อง มา จุ่มๆ
มา มา
ได้พอแกงหม้อหนึ่งพี่น้อง
มา
เอาล้างที่จะกะฮุบนะแม่นี่
มา
อันนี้เห็ดน้ำหมาก เขาเอิ้นเห็ดเข็มว่าซั่น กับเห็ดปวกตาบ แล้วก็เห็ดปวกข้าวดอ
นี่น้องเห็ดหยัง
เห็ดปวกดอกใหญ่
เห็ดปวกบ่ใหญ่
เว้าก็บ่เกลี้ยงโอ้ย เว้าก็บ่เกลี้ยงนกแก้วเอ้ย
ล้างเห็ดเด้อพี่น้อง เลย
ป้าลุงเอ้ย ล้างเห็ดนำหลิงๆ เด้อ กินแกงเห็ดนำหลิงๆ เด้อป้าลุง
ให้ทุกคนก็
คลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้ละพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า มาลุ้นกันคลิปหน้าว่าสิได้ไปหาหมานบ่ ไปละพี่น้อง สบายดี สบายดีป้าลุง
สบายดี
หลิงๆ คนน่าฮักไปก่อนเด้อ
โน โน โน
โน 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 ว่าซั่น โน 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 ว่าซั่น โอ้ย โน แนวใดให้เว้าพะโน ไปละพี่น้อง